นี่วันศุกร์นะคะปกติทุกวันศุกร์เนี้เราจะมีคุณผู้ชมทางบ้านที่จะมาร่วมรายการกับเรา
ครับวันศุกร์
ซึ่งศุกร์นี้ก็เช่นกันนะคะ ซึ่งศุกร์นี้เราจะให้มา สี่สิบ ท่านค่ะ
ครับ
ครับ
โดยกฎกติกานะคะ ให้เข้าไปหน้า Facebook ใต้ภาพนี้นะคะ ไปลงทะเบียน แล้วก็เข้าไปที่ Facebook ของเอ่อของ ที เอ็ม เค Live นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เขียนใต้ภาพนี้เม้นอะไรก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกผู้โชคดีเนี่ยทั้งหมด สี่สิบ ท่านที่จะมาร่วมรายการกับเราศุกร์นี้
อะไรก็ได้นี่คือแล้วแต่เลยเหรอ
หรือ แล้วแต่เลย
แล้วแต่
ว่าแบบอุ๊ยพิธีกรสวยจัง
อากาศดีๆอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ได้ทีมงาน
อะไรอย่างเงี้ยพิธีกร
อะไร
จะเลือก
สวยพิธีกรหล่อ
แต่ผมผมเน้นว่าถ้าคุณเน้นเรื่องการอวยพิธีกรเนี่ย โอกาสของคุณเนี่ยจะสูงมาก
แจ็คแฟนฉันทำไมจากอ้วนๆตอผอมปุ๊บแล้วหล่ออันเนี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้
ทีมงานจะเลือกเลย
นะเออเพราะว่าเพราะว่าพิธีกรเราเนี่ยจะบ้าหยอนิดนึงนะคะ
ยแล้วเราจะเลือก แต่เราขอสงวนสิทธิ์อีกครั้งนะครับให้กับผู้ที่ไม่เคยมานั่งสดๆ
ครับ ใช่
ในตื่นมาคุย เพราะแน่นอนมันมีเรื่องของเออการที่มีการแจกของ
ค่ะ
การแจกของ
นะ
ใช
ด้วย
ดังนั้นเนี่ย
่
อย่างที่ธัญญาบอกรีบไปเม้นใต้ภาพ
นะมารับมารับของ
สี่สิบคนด้วยกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ให้โทรมานะคะที่ ศูนย์ สอง หก หก สี่ หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ต่อ หนึ่ง สอง ห้า ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ
วัน
วันวันนี้วันนี้
วันนี้
วันนี้วันนี้เท่านั้นครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวทางทีมงานทีมงานจะติดต่อผู้โชคดีกลับไปค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้เล่นเฟซแล้วบอกว่ามันไม่แฟร์อยากจะโทรมาจองพื้นที่บ้างเราก็เปิดฮอตไลน์ให้คุณแล้วจดเบอร์ไว้นะครับ
ครับ อืม ฮะ
แล้วเดี๋ยววันนี้หลัง สิบโมงโทรมาก่อน สิบ ตอนนี้ไม่ต้องโทรนะฮะ
ยังยัง
ค่ะ
ไม่มีใคร
สิบโมง
สิบโมงสิบโมงค่อย
อยู่ที่ออฟฟิศ
คือมาเนี่ยเหมือนมันเป็นครอบครัวเดียวกัน
โทร ใช่
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับอ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ย อืมกดไป